ดีครับนักเรียนในระดับชั้นม.3 วันนี้หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะครับกับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เรามาพบกันในเรื่องของไฟฟ้า นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูตัวชี้วัดของหน่วยการเรียนนี้ก่อนนะครับ วิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างความต่างศักย์ไฟฟ้าความต้านทานและคำนวณปริมาณที่เกี่ยวข้องโดยใช้สมการ V เท่ากับ IR จากหลักฐานเชิงประจักษ์นะครับ 2. เขียนกราฟความสัมพันธ์ระหว่างกระแสไฟฟ้าและความต่างศักย์ไฟฟ้า นะครับมันจะมีคำศัพท์ใหม่ๆเกิดขึ้นเนาะ อย่างเช่นคำว่าความต่างศักย์ไฟฟ้า ไฟฟ้าภาษาอังกฤษใช้คำว่า electricity นะครับ เป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่เกิดจากการแยกตัวออกมาหรือการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนหรือโปรตอนนะครับ ในทาง วงการไฟฟ้าอิเล็กตรอนก็คือกลุ่มของประจุที่เป็นลบโปรตอนคือกลุ่มประจุที่เป็นบวกนั่นเองนะครับ เป็นรากศัพท์มาจากภาษากรีกด้วยนะครับ ตัวต่อไป หากกล่าวถึงไฟฟ้านะครับ ประจุ จะผลิตสนามไฟฟ้านะครับ ซึ่งทำกับประจุอื่นเรามาดูรูปแบบของประจุไฟฟ้าเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วนะครับในทางฟิสิกส์ ก็จะมี2ขั้วหลักๆก็คือขั้วบวก ขั้วลบ หรือตัวที่เราเรียกว่าโปรตอนหรืออิเล็กตรอนนั่นเองนะครับ ประจุไฟฟ้าเป็นคุณสมบัติ ของบางอนุภาคย่อยของอะตอมนะครับที่เกิดปฏิสัมพันธ์ทางแม่เหล็กไฟฟ้าของพวกมันสสารที่มีประจุไฟฟ้าจะอยู่ภายใต้อิทธิพลและสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ประจุไฟฟ้าอาจเป็นบวกหรือเป็นลบก็ได้นะครับ สนามไฟฟ้า ว่าด้วยกลุ่มประจุที่ถูกล้อม รอบด้วยสนามไฟฟ้านะครับ ตัวต่อไปนะครับ ศักย์ไฟฟ้าเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะคำศัพท์อีกหนึ่งคำศักย์ไฟฟ้าตัวนี้ก็คือความแตกต่างนะครับของประจุ ของสนามไฟฟ้าณที่แห่งหนึ่งนะครับ ตัวต่อไปครับกระแสไฟฟ้า ว่าด้วยการเคลื่อนไหวหรือการไหลของอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้า ทั่วไปมีหน่วยเป็นแอมแปร์ นะครับมีคำศัพท์เพิ่มอีกแล้วเนาะ เมื่อกี้มีคำว่าอะไรบ้างครับมีคำว่าศักย์ไฟฟ้า รอบนี้มีคำว่าแอมแปร์และเดี๋ยวจะมีคำว่าโวลต์ด้วย และทั้งหมดนี้จะมีที่มาของคำเหล่านี้ให้นักเรียน ลองสังเกตด้วยนะครับ พลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานที่ได้จาก พลังงานศักย์หรือพลังงานจลน์ นะครับไฟฟ้าเมื่อถูกใช้อย่างหลวมๆจะใช้เพื่ออธิบายพลังงานที่ถูกดูดซับหรือถูกนำส่งโดยวงจรไฟฟ้าหนึ่ง นะครับยกตัวอย่างเช่นพลังงานที่จัดหามาใน ให้กับโรงงานไฟฟ้านะครับ ตัวต่อไป กำลังไฟฟ้า ก็คือเมื่อกระแสไฟฟ้าถูกใช้เพื่อให้กำลังงานกับอุปกรณ์ไฟฟ้ากำลังไฟฟ้าจะมีอัตราที่พลังงานไฟฟ้าที่ถูกถ่ายโอนไปยังวงจรไฟฟ้า นะครับมีหน่วยเป็น SI นะครับ เป็นวัตต์เป็นอีกหนึ่งคำอีกแล้วเป็นวัตต์ซึ่งเท่ากับ1จูลต่อวินาที นะครับ คนนี้เป็นบุคคลสำคัญเลยนะครับในวงการ ไฟฟ้าคนหนึ่งเลยนะครับมีชื่อว่าเบนจามินแฟรงกิน นะครับ จากหลักฐานก็บอกว่าเขาเนี่ย เป็นผู้หนึ่งเลยจัดว่าให้เป็นบิดาในเรื่องของไฟฟ้าเลยนะครับ เขาเป็น ทั้ง ช่างพิมพ์ นักเขียน นักปราชญ์นักการเมืองนักวิทยาศาสตร์นักประดิษฐ์นักปฏิรูปนักการทูต นะครับจนเขาได้รับให้ยกย่องให้เป็นคนสำคัญในยุค เรียกว่าเรื่องของปัญญาเลยนะเรื่องปัญญาของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับสำหรับเบนจามินแฟรงกิน เขาได้ผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราได้ใช้จนถึงปัจจุบันนี้ก็คือในกลุ่มของ สายล่อฟ้าและสายดินนั่นเอง นะครับ สำหรับวันนี้อยากให้นักเรียนกลับ อ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สรุป ใจความสำคัญของเนื้อหาตลอดจนหาคำศัพท์ที่ครูได้พูดไปเมื่อกี้อย่างเช่นคำว่า ความต่างศักย์นะครับแอมแปร์โวลต์พวกนี้ มันคืออะไรกันบ้างนะครับแล้วก็เจอกันในคาบหน้าสำหรับวันนี้